Work from home กันมา2สัปดาห์อยู่บ้านเบื่อๆสั่งแต่ Grab สั่งแต่ไลน์เบื่อกันไหมฮะ มาเลยครับสำหรับแฟนๆ Call of Duty Warzone นะครับ กับกิจกรรม AOC Play from Home Call of Duty Warzone Challenge AOC เขาท้าคุณครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋ง คุณแม่น คุณเก่งกับ Call of Duty นะครับ รวมทีมกันมากับเพื่อนให้ได้ 3 คนมาสมัครแข่งกับเขา เขามีแข่งทุกสัปดาห์ มูลค่าของรางวัลรวมเนี่ย ชิงเงินรางวัลทุกสัปดาห์มูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับ กิจกรรมนี้จริงๆเขาเริ่มแข่งมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะยาวจนไปถึงมิถุนายนเลย นั่นหมายความว่าวันนี้ที่คุณดูคลิปนี้คุณยังสมัครได้นะครับ เผลอๆโชคไม่ดีของคุณอาจจะมาเจอผม ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้ เพราะตอนนี้ฝึกอยู่นะจ๊ะ กิจกรรมอื่นๆ รายละเอียดยังไง เดี๋ยวขึ้นลิงก์มาให้ตรงไหนสักที่ เข้าไปดูได้นะครับ และอย่าลืมรวมทีมมาสมัครละกันนะจ๊ะ
Kill confirmed. Get to the buy station. Go, go, go! Gas! Gas!
หยุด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 อย่าเพิ่งรีบไปฟอร์มทีมแล้วไปลงสมัครนะฮะ เพราะ AOC เขามี PROMOTION ดีๆมาฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่อาจจะพอคุ้นหูคุ้นตาอยู่นะกับ AOC นะครับ AOC เขามีซีรีส์จอเกมมิ่งขึ้นชื่อของเขาคือ AOC AGON อยู่ด้วยนะครับ AOC AGON จริงมีหลายขนาดหลายรุ่นมากนะครับ ช่วงนี้ AOC เขาก็เลยเล็งเห็นว่าแบบหลายคนอาจจะซื้อจออัปเกรดจอใหม่ในช่วงที่อยู่บ้านอยู่ติดบ้านอยากได้จอใหม่ก็มี PROMOTION ดีๆมาฝาก ถ้าคุณซื้อ AOC AGON รุ่นขนาด 24 นิ้ว เขาให้อันนี้เลยครับผม Gaming Pad แบบมีไฟ LED ด้วย สังเกตไหมตรงนี้มันจะมีแผงอยู่ เสียบสายเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีขอบไฟขึ้นอย่างนี้ แถมให้ฟรีสำหรับคนซื้อรุ่น 24 นิ้ว ส่วนรุ่นไหนร่วมในการเดี๋ยวผมขึ้นรุ่นไว้ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ 27 นิ้ว ขออนุญาตวางฮะ คุณจะได้อันนี้ไปพัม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  มันคือล่ม ไม่ใช่ กระเป๋า จ้ะมันคือกระเป๋าแต่ข้างในมีของพิเศษด้วยพอมาพาม5 นิ้วไม่น่าเล่นเลยทีเดียวนะฮะมันมีนี่ครับผมนอกเหนือจากให้กระเป๋าใบนี้แล้วข้างในในกระเป๋าเนี่ยเขาจะให้อันนี้มาด้วยนะครับ หลายคนงงมันคืออะไรใช่ครับผ้าห่ม ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วคือผ้าคลุมจอมันใช้ได้27 นิ้ว32 นิ้วเขาให้มาด้วยและผ้าดีมากตัวนี้ผมอยากได้มากนะฮะเอาไว้คลุมจอที่บ้านสำหรับคนที่เลี้ยงแมวอย่างเงี้ยสบายเลยมีตัวนี้ไม่ต้องกลัวแมวฉี่ใส่จอข่วนจอใดทั้งสิ้นป้องกันได้หมดแต่สำหรับคนที่ซื้อรุ่นท็อปคนที่มีวิสัยทัศน์ มีจิตใจแรงกล้า ประกาศตัวเองชัดๆว่าตัวเองคือเกมเมอร์ ตัวนี้ครับ AG323 ตัวนี้เลยฮะ32 นิ้ว Panel VA ครับ 165 Hz ความละเอียด Full HD นะครับรองรับการแสดงผลแบบ HDR ได้นะครับ เป็นจอขอบโค้งไม่ใช่เขาเรียกขอบเขาเรียกว่าจอ curve จอโค้งนะฮะ 1,500R นะครับมี Flicker Free Mode นะครับมีตัวที่เป็น Shadow Mode อันนี้โกงนิดๆสำหรับคนเล่นเกมแต่รับรองว่ามันดีนะครับตัวนี้สเปคแบบนี้คุณคิดว่ามันราคาเท่าไหร่ไม่ต้องทายยุ่งยากใบให้เลยก็ได้ว่า 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้ตัวนี้ไปแล้วแต่ถ้าซื้อไปเสร็จแน่นอน AOC แถมให้ตลอดถึงสิ้นเดือนหน้านะครับ กระเป๋าเดินทางใบนี้ลายเคฟราตัดสีแดง gaming สุดๆแล้วนี่คือกระเป๋าเดินทาง gaming ใส่ gaming gear แล้วเล่นดีขึ้น 12.46% โดยประมาณ น่าจะราวๆนี้ AOC แถมให้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยกับ PROMOTION นี้นะครับกับจอของ AOC AGON นะครับหนึ่งในจอ gaming ระดับ โลกชั้นนำการันตีได้จากบรรดาร้านเกมในไทยส่วนใหญ่ ก็เห็น AOC AGON ทั้งนั้นแหละนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปฟอร์มทีม 3 คนร่วมสมัครแข่งขันนะครับ AOC PLAY FROM HOME Call of Duty Warzone Challenge กันด้วยเพราะไม่แน่ว่าเดือนหน้าคุณอาจจะมาเจอกับผมซึ่งกำลังฟอร์มทีมตอนนี้ได้มาแล้ว1คนถ้วน คือผมเนี่ย ยังไม่มีใครร่วมกับผมเลยแต่ไม่แน่เดือนหน้าคุณอาจจะเจอผมตอนนี้นายบอสขอลาไปฝึกซ้อมกับ Call of Duty นิดนึงเผื่อจะไปลงสมัครชิงเงินแสนกับเขาบ้างส่วนวันนี้ลาไปละเจอกันใหม่คลิปหน้ามี PROMOTION ดีๆอะไรจะมาบอกวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีเซอร์เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ไปจริงมีสับขาหลอกนิดนึงเพราะเมื่อกี้ลืมของ อันนี้ฮะคุณเห็นแก้วนี้ตะวางตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปยังไม่ได้พูดถึงมันเลยนี่คือแก้ววิเศษนี่คือแก้ว magic นี่คือแก้วเวทมนต์ AOC แถมให้นะครับสำหรับ50คนแรกที่ซื้อจอแล้วก็ไป redeem กับเขาเนาะ20 24 นิ้ว 24 นิ้ว24 นิ้ว 27 นิ้ว 32 นิ้ว 50 คนแรกจะได้แก้วนี้แก้วนี้พิเศษยังไงครับคุณเห็นผมดึงมันออกง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณ เลื่อนมันอย่างนี้ ไม่ออกนะฮะ ไม่หลุดอ่ะหลุดแล้ว แต่หลุดไม่เป็นไร คือมันเป็นแก้วดูดอย่างนี้แหละครับเขาแถมให้ฟรีสำหรับ50 คนแรกที่ไป redeem code กับเขาในการที่จะแลกของรางวัลต่างๆ นอกเหนือจากของรางวัลที่ผมบอกไปแล้วเป็นแผ่นรองเมาส์เป็นกระเป๋าอะไรทั้งหลายเนี่ย คุณยังได้แก้วใบนี้ด้วย นี่แถมให้ฟรีสำหรับ 50 คนแรกเท่านั้น ไปละ ตอนนี้อย่าลืมฝากกิจกรรม AOC PLAY FROM HOME CALL of Duty Warzone Challenge ไปด้วยนะครับ คราวนี้ไปจริงๆละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย